ฉันมีภูเขาไฟอยู่บนหัวนี่ <laughs> ปะทุลาวาอยู่บนหัวมึงเห็นเปล่า
เดี๋ยวกูตับปากแตกเลยเบานี่
เอาละครับสวัสดี
ท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies กันอีกแล้วนะผมอยู่กับน้องลาวากัวนะผมอ่านว่าแบบนี้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับผมซึ่งน้องตัวนี้นะผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะผมมันจะเป็นลาวานะครับและมันก็จะใช้ sun อยู่ที่75นะครับ recharge อยู่ที่15วินะครับแล้วก็ damage ของมันอยู่ที่250กันเลยทีเดียวนะผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่าตัวนี้นะครับมันจะโชว์ฟอร์มได้ร่อยแค่ไหนนะผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม
Let's go โอเคครับผมเราก็มาได้ด่านธรรมดาธรรมดา
กันดูก่อนนะผมมาลองดูกันซิว่าตัวนี้มันจะร่อยแค่ไหนนะผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยกูหาไม่เจอแล้วเดี๋ยว
นี่นะ
ผมน้องลาวาของเรานะฮะโอเคเอาไปเลย2ตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือขอเตรียมการกันก่อน
โอเคแล้วครับเอาไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ
ผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะว่าลาวาจะโชว์ฟอร์มได้ร่อยแค่ไหนนะไปกันแล้วตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความนะครับผมนี่วางไปก่อนเลยหนึ่งนะฮะบรรลุธรรมไป ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะผมถุงเงินถุงทองก็วางไปด้วย
น้องเห็ดวางไปอีกนะครับผม
ลาวาวางไว้เลยนะครับผมด้านบน1 2นะครับด้านล่างไปด้วยสักหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นเห็ดนะครับผม โอเค วางน้ำแข็งไว้ก่อนปึ๊บบูทเลยนะครับมิ้นบูทไปซะนะฮะปึ๊บบรรลุธรรมวางไว้อีกหนึ่งอันตรงนี้ก็แล้วกันนะผมมิ้นบูทก่อนนะครับมิ้นบูทซะปึ๊บเก็บก่อนเก็บก่อนโอเค เฮ้ยอย่างนี้มาแล้วนี่นะฮะ
มันก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะครับหน้าตอนนี้นะฮะ
บรรลุธรรมไปก่อนอันนี้วางไปก่อนเลยดูซิมันจะเป็นยังไงนะผมดูซิอ๋อนั่นไงฮะโอ้ มันปะทุขึ้นมานะครับเจ๋งมาก เจ๋งเป้งตั้งเลงหัวเป้งอะไร เจ๋งเป้งกันเลยทีเดียวเชียวนะมาเลยตรงนี้ครับหนึ่งทีจัดไป มา นี่แน่ ลาวาครับผมโดนลาวาเข้าไปบอกเลยร้อยแรง มาเลยครับตรงนี้มาอีกหนึ่งอันนะครับเราต้องวางไว้ด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับพวกนี้เนี่ยโอ้ เป็นไง ภูเขาไฟไว้พืชภูเขาไฟนะ โอ้โหเรียบร้อย ตายหงตายหาหมดเลยเร็วมากเลยนะครับด่านนี้สุดยอดมาก ได้กองขวัญมาด้วย
โอเคครับต่อมาเราก็มากันที่
ด้านลอซิตี้กันดูมากนะครับแล้วก็เอาน้องลาวาของเราไปโชว์ฟอร์มเลยนะครับผมว่ามันจะร่อยแค่ไหนนะผมเดี๋ยวขอเตรียมการกันก่อนโอเคแล้วครับเตรียมการไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับมาดูกันสิว่าน้องลาวาของเราจะโชว์ฟอร์มในด่านนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับผมมาเริ่มกันเลยน้องเห็ดไปก่อนเลยครับผมบรรลุธรรมตรงนี้นะครับได้มาเลย3นะครับ โอเคน้องเห็ดมาอีกนะครับผม
ลาวาก็วางไว้เลยนะครับนี่1 2
นะให้มันเหยียบตรงนั้นไปเพื่อที่เราจะได้ ได้พระอาทิตย์มาด้วยนะครับ
เห็ดจะครบแล้วนะผม
อันนี้ไพเมลวางไว้ก่อนเลยสักหนึ่งนะครับไพเมลพีชูเตอร์นะตัวนี้ก็หนึ่งในตัวที่ชอบใช้เหมือนกันนี่จัดไป ระเบิดเถิดเทิงไปซะนี่เน่นะครับเจ๋งเป้งบอกเลยตัวนี้โอเคครับเห็ดมาครบแล้วนะผมวางมิ้นไปเลยปุ๊บอาเช่ลุยครับ อันนี้ก็ระเบิดลาวาไปอีกหนึ่งทีนะผมอิสระพาม พามไปเลยนี่แน่ <laughs> เรียบร้อยแต่หงแต่หาไปนะครับแล้วก็มันจะมีลาวาอยู่แบบนี้ด้วยนะผมเดี๋ยวลองใช้อันติดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะเดือดปุดๆอยู่เลยนะผมเดือดปุดๆไปโอเคใส่ไป ปูมนี่แน่ได้มาด้วยระเบิดเถิดเทิงโอ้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  ตายห่าไปนะผมนึกว่าไม่ตายแล้วชิบหายโอเคครับไพเมามาตรงนี้ปึ๊บ เอ้ยมันลอยได้วะเฮ้ย มันลอยมันไม่โดนนะครับโอเคบรรลุธรรมไปสักตัวก่อนนะครับผมดีมากดีมากเลยลูกเพี้ยดีมากเลยอันนี้ด้านบนไปครับจัดไปปามนี่แน่โดนสะเก็ดของมันก็ตายโหงอะคิดดูแรงแค่ไหนบอกเลยตรงกลางนะผม Pea Shooter ยังไม่มีเลยนะอันนี้บรรลุธรรมไปก่อนเลย1ตัวนะฮะต่อไปตัวนี้ไปนะครับ มาหน่อยมาหน่อยระเบิดมาตรงนี้หน่อยนะครับที่เหลือก็วางเห็ดไปอย่างเดียวเลย โอเคนี่ลาวามาอีกหนึ่งนะครับดูซิมันจะเป็นยังไงนี่แน่ไต่ว่องไม้ไต่ว่องไม้ล่ะกับปีเรื่องไม่เลือกกับผม <laughs> ไต่ว่องไปเลยอันนี้มาอีกแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บเฮ้ยตัวลาวาใช้กับด่านนี้นี่ถือว่าดีเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากระเบิดเถิดเทิงไปนี่แน่โอ้โดนข้างๆด้วยนะครับ เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งเลยไหนดูกับตัวนี้ซิมันจะตายไหมนะครับ ปึ๊บ ตายห่าตายห่ากับใครวะเนี่ย <laughs> ตายห่ากับกูหรือว่ากับไอตัวด้านหลังวะเนี่ยมาตรงนี้อีกหนึ่งครับผมไป เดี๋ยวลองใช้อันติดูซิครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะมาครับผมไหนลองใช้อันติดูซิปึ๊บอันติไปปึ๊บ เป็นไง โอ้โห นี่โอ้ยด้านหน้านี่แตกสลายไปเลยนะครับเจ๋งมาก ไหนไหนมาอีกใช่ไหมปึ๊บอันติไปครับอันติไป เอาไม่ทันอันติชิบหายเอ้ยโอเคครับอันติด้านล่างก็ได้เว้ยนี่จัดไปครับ เอาไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ไม่ทันอีกแล้วแล้วครับท่านผู้ชมโอเคอันติปึ๊บนี่แน่แยกไปเลยนะผมแผ่นดินแยกกระแทกหัวใจ ตายโหงไปซาพวกเมืองไอ้นี่จัดไปก่อนปึ๊บด้านล่างไปด้วยนะครับอันติไปไม่ทันอันติแล้วชิบหายมาตายห่าไปแล้ว โอเคครับที่เหลือก็ยิงไปอย่างหนักหน่วงนะครับ ปึ๊บมาปึ๊บมา ตายยังตายยังโอเคกูลองใช้อันติแบบสวยๆสักทีนี้มันจะเป็นยังไงครับ ตึมโอ้โห นั่นไงมันจะแตกไปด้านหน้านะครับ เจ๋งเป้ง สวยสดงดงาม โอเคครับผมต่อมาเราก็มากันที่ด้านทะเลกันดูบ้างนะครับมาดูกันซิว่านะฮะน้องอะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> นี่ครับน้องลาวาของเรานะผมมันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะผมแล้วก็ลาวากับน้ำทะเลเนี่ยมันจะเข้ากันได้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวเราขอเตรียมการกันก่อนโอเคแล้วครับเอาไปประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะผมมาดูกันเลยว่าน้องลาวาจะสู้พวกมันได้หรือเปล่าครับผมลุย ไหนมาเลยมาเลยพวกมึง เห็ดมาก่อนเลยครับผมหนึ่งนะน้องนี้ไป บรรลุธรรมก็มานะครับนี่วางไว้ก่อนเลยโอเคเห็ดกลมไว้ก่อนนะผมลาวาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมการก่อนดีกว่านะครับผมไอ้ซอมบี้น่าสนเต้นมันก็มาแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่วางเดี๋ยววางวันบรรลุธรรมดีกว่านะครับ บรรลุธรรมเพื่อที่เราจะได้พระอาทิตย์ออกมาเยอะๆนะ วางไว้โอเคมิ้นมาเลยนะครับ มิ้นมาไม่ต้องพูดอะไรมากจัดไปเลยครับน้องมิ้นนี่บูทไปซ้านะครับโอเคใหญ่โตขึ้นแล้วโอเคครับหนามกลมมาก่อนเลยสักตัวเดียวพอนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยวางไว้ต่อนะครับมาแล้วลาวาวางไว้ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ โอเคอันติมาด้วยเหรอเอ้าลาวาหายชิบหายแล้วนี่ลองดูซิอันติเป็นยังไงปึ๊บ โอ้โห อุ้ยน้ำเดือดปุดๆนะครับโอ้ถ้าอยู่ในนี้คือน้ำเดือดปุดๆนะครับโอ้เจ๋งลาวนะครับเจ๋งลาวเก็บก่อนเก็บก่อนพระอาทิตย์มาเยอะแยะเลย โอเคไหนลาวามาดูซินะครับปึ๊บไป น้องถุงเงินมาด้วยไหนลาวาจัดไปครับลาวานี่เรียบร้อยไหมลาวามาอีกหนึ่งตัวนะครับด้านบนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่แน่ลาวาตายห่าไปหมดนะครับ <laughs> ด้านล่างนี้บรรลุธรรมไปก่อนเลยโอเค very good ครับผมด้านหน้าไหนดูซินะครับว่าลาวาแซนติแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับน้ำเดือดปุดๆแล้วมันจะตายห่าไหมไป เดือดปุดๆไปโอ้โหในน้ำก็ไม่เหลือนะครับน้ำเดือดและเอือดกันเลย <laughs> นี่น้ำกลมไปอีกนะครับบรรลุธรรมมาหรือยังวะเนี่ยโอเคมาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันบรรลุธรรมจัดไปแล้วนะฮะน้ำกลมมาอีกหนึ่งอันซิ มาอีกหนึ่งอันลาวามาตรงนี้เลยนะครับนี่เดือดไปซะนะครับทะเลเดือดบอกเลย เป็นไง ลาวาทะเลเดือดนะครับมาอีกหนึ่งตัวนี่โอเคครับอันติมาเลยนี่ไม่ใช่อันติซิมินนะครับ ไม่ใช่อันติกูพูดผิดหมดแล้วบ้าบอด้านหน้าก็วางลาวาไปแล้วนะ เจ๋งมากเลยลาวา เพิ่งเคยได้ใช้แบบบ่อยๆก็ตอนนี้แหละนะปกติไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้อันติไปนะครับน้ำเดือดไปซะปึ๊บ น้ำเดือดปุดๆนะฮะปุดๆปุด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 ตายโหงไหมเรียบร้อยไม่เหลือบอกเลยเรียบร้อยฮะ เหลือตัวดำน้ำนะครับเว็บสุดท้ายก็กำลังจะมาแล้วตอนนี้ลาวาเดี๋ยวต้องสร้างบัวก่อนเพื่อที่เราจะได้สร้างลาวานะครับไว้อยู่ยิงไปหนามกลมนี่สุดยอดเลยนะฮะเก็บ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  หนามกลมมาอีกนะครับหนามกลมนี่ปุดปาดปุดปาดยิงไปอย่างหนักหน่วงครับเอาไม่ตาย เรียบร้อย อีกหนึ่งตัวไอหัวเหล็กเสียจัดนะครับ เรียบร้อยน่าจะไม่เหลือนี่แน่หัวหลุดไปแล้ว อันติใส่ตรงนี้ไปเลยครับหลายตัวดีปึ๊บน้ำเดือดปุดๆครับนี่พลังแห่งน้ำพลังน้ำเดือด เรียบร้อยไหม ไม้ถึงเลยนะครับโอ้หนามกลมก็แรงขึ้นเยอะเลยนะครับเลเวลมัน up แล้วนะครับ เจ๋งมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายห่าหมดไหมหมดไหม อีกหนึ่งตัวลาวาไป เรียบร้อย แล้วเราก็เอาชนะมาได้เลยนะครับ เฮ้ยในน้ำก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
บึมบึมบึมลาวาอยู่บนหัวกูบึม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 
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับน้องลาวาของเรานะผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับเนี่ยนะครับซึ่งมันก็เป็นธาตุไฟนะครับผมและก็ recharge ก็ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ
ถ้าใครลองใช้แล้ว
ดีนะผมก็มาลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยนะครับผมและก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe และที่สำคัญก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีไปละจุ๊บ